อ่ะสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่หักแพงเบิร์ดสุขุสุคนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย และต่างประเทศวันนี้มาพบมาพ้อกับซองสะแพงนะเพียงเนาะ มาพบกับซองสะแพงวันนี้กะ อยู่ในเรือนครัวนะพี่น้องเนาะกำลังเห็ดอยู่เห็ดกินกินข้าวสามัคคีพี่น้องมื้อนี้อ่ะ หลายคู่หลายคน เอ้ยน้องก็มานะพี่น้องเนาะ แม่พี่น้อง มี หน้าใหญ่ใจ <laughs> หน้าใหญ่เองเลย อ่ะยังกินมื้อนี้เนาะ มีต้มปลาพี่น้อง แล้วก็มีลาบมีก้อยเนาะก้อยปลาลาบซีนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แม่ครัวเฮากะ เกียมผักเกียมหญ้า
อะไร อยากมีความเงิน
เงินหาสิพันบ่ไปซื้อเมซอน เจ้าแล้วจ่ายเขากิน
ซื้อแล้วนี่ซื้อผักมาปันปลาเลยนี่
เซาสี่พัน อ่า
แค่ซื้อ
พอดีเลย กินหยังไผ่เมซอนกินน้ำปั่นสิบสองพันก็ถูกแล้วนะ
โกโก้ที่สองพันกว่า
อ่ะ มา กำลังวุ่นวายในการแต่งของกินเนาะสะเพงกับ อุ้มลูกอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะลูกกะ
แม่เสือสาว
<laughs> อาเจอหนาใหญ่เองดูเบิ่งในโทรศัพท์หนาใหญ่ๆเลยแบบว่าเบิ่งกันน้อยๆนี่
ก่อน
สน สนอยู่มังกรกะ
ลุงซีปักเอาน้ำไว้คิดไว้ ลุงซีจะให้ไข่ไก่ ตักแล้ว ดูดูดู
อ่ะบักมังกร
ก่อน
กำลังเตรียมพี่น้อง
แม่ว่าสองหรอ ไปนะ
ใช่ตั้มกระปุ่นกิน
อยากอยากนำเลยกูอยากได้ เออถ้ามาสามจานเองเหรอเนี่ยหนึ่งกับสองก็ได้
ค่ะมัน ไป ไปเปลี่ยนเครื่อง
อะไรก็
แจ่วตักได้ไหม แมน
บนนัวบ่
ข้อเงี้ยง
ผมบอก
ผมมันคือบ่นัวบ่ จังไม่
แล้วหมักขมเด้อ
อยากกินบ่
ข้อเงี้ยง บ่ได้บ่ได้
เอาพักไปก่อนบ่
อ่าบ่ชิม
นี่บ่วงเหรอ นี่นะ ป้าหา เอาไป
ยัง
เด้มีเครื่องตำ
อ๋อ
เด้อยู่
ไอ้คอเงียงซะแหมแน่เบิ่งคอเงียงนี่
มาแล้วเอาไปแล้ว
เห็นบ่บังคับ
โหลอยู่ คอเงียง เป็นน้ำป้าบ่
เท่าแล้ว
เออเป็นน้ำเถาไอ้ฮะ
ไปน้ำเท่าแล้วมันชิป้าว่ะน่ะเท่าแล้วนี่เท่าแอเลยนี่ เท่าแอเท่าน้อยเนี่ยมันก็เอิ้นแบบนี้แหละ
มันคือแม่มันเลยแข่งขาน้อยๆหนึ่งมันหนาใหญ่
แม่นจ้ะ
คือคอตกหมอนนี่เนาะ
เขาเอิ้นอันมันจากแบกปีพอเงียง
อืม
มันได้เนี่ยพอมันบอกพอมันพอเงียง
หนาบูด เอาอยากมานำอยากมานำอันนั้นเลยป้า
ว่าญาติสติ๊กก็แอร์ค่ะไม่แนม
น่าจะว่าอย่าง
ไปไปเอาของ หัวป้ามันมันเรือบ่มันเรือ
เห็นหน้าแม่ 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 ไปนี่นี่นี่เห็นหน้าแม่ เห็นหน้าแม่จากไหน
แล้วจึงย่อบ่ยันแมงวัน
อืม ไป
เอากันนะนะพี่ มันเขาสามัคคีแล้ว
กินมา
กินเลยดิ
อืมอืม
เขาก็บอกสวัสดิ์ว่าจะอย่าเพิ่งสลาวสับปะแดกเด้อเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ สลาวแล้วเพิ่นว่า
โย ทำทำ
นี่เหีย
อย่านะ
สบายดีอ่ะ
เฮ็ดก็บ่ได้ไกลว่ะ
สบายดีกินข้าวโอ้ยเหมือนเนาะทางนี้
จักเอ็มันดับ ขึ้นไป ดีแล้วดีแล้ว บวง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
ข้าวสามัคคีเนาะ
บอกว่าคือ
เออเออเออ
นี่พี่น้องมีปลา
อ่ะกินข้าวก่อน
มีก้อยปลา มีลาบซีน ต้มปลาเฮากินเลยนะเฮา
ฮะ
กินมา
ไผไผอะนะ
เออ
โอ้พระเฒ่ามานำอืมสบายด
มามา
ี
อ่ะกินกินกินเลยกินเลย
กินนะ
สบายดี
เราขาวเย็นบ่มีเย็นบ่เว้ย
แข็งแห้ง
เหล้าใช่ไหม
แข็งแห้งบ่
เอาบางยาจะ
เอาบ่ทำหลัก
เอาเราก็ถามมา
เล่าอยู่ไหน
บางยามาเยอะ จอบเลย
ค่ะ
เอาเอาว่าสิออกมาสิออกมาได้บ่คันเราบอกยามานะ
ไม่ใช่เบียร์ปอง
นี่แล้ว
เอา
เอาเงินมา เอาเอาน้ำแป้งก่อนก็ได้จะ
เอาไปเอาก่อนเลย
หกขวดคนละสองขวดดิ
หกป่อง
อืม
จะหน่อยให้ยินมาจ่ายสิ มันก็อยาก กินแล้วแหละก็บ่อยไหมมิ่งกินนม
ไปกินจะเป็นยังน้ำใหม่มินเนาะกี่เมาเนาะ
มามิ่งกะลับ
กินเราพยายามไปเอาเบียร์เร็วเอาเบียร์ปัง
ว่าเล็บมันยาวๆมันสะโพกเป็นเหม็นหลา
นั่นแหละ
มันก็หอย ไปหอยเล็บ
เฮา
ได้ก็กินได้
เฮา เฮาน่ะบ่ปานใด
เพราะว่า
แต่เฮาเฮาเฮาน่ะกินบ่
ฉันพ่อเขาไปกินนั่นเขาไปกินนั่นลาบอยู่บ้านนอกเขาอัน แต่มันเห็ดสลัดมันไปไหนก็บ่เคยกินไปไหน
ซุมนี้ก็เฮ็ดต่างหาก
บ่ใส่ไปไหน
กินได้บ่เป็นหยัง
บ่ผู้เฮาสิเฮ็ดบ่ใส่ปลาแดกมันในในสามจำนวนนั้น
แน่
เจ้าบ่มักปลาแดก
กินน่ะกินได้แต่มันบ่มักเลย
แบบแบบ
มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เออตามตรง
หน้าปูไว้เลยเนาะ
<laughs>
ห้าสี่
ปูมันเอ๊ะผักแบน
คุ้มสี่
ผักแบน
อ้าว คำเบน
มีมากที่ไหนนะ ลงมาก มาบุญ
นี่คุ้มนะ คุ้ม
คุ้มสอง
จักเรียกเราอยู่กลุ่มนะ
คุ้มสี่
ตะกี้เอิ้นคุ้มสองเดี๋ยวนี้คุ้มสองอันนี้มันก็แบ่งเป็นบ้าน
ก็เป็นเชโน
เป็นชื่อบ้านเจโน่ขึ้น
ใส่เส้นทาง
เป็นบ้าน
เขามันก็
เป็นสี ตะกี้ก็คุ้ม
อายอยู่บ่
เอิ้นเป็นคุ้มบ่มีชื่อตะกี้ น่าไม่เป็นใส่ชื่อ
อันยังบ่แล้ว
นักเดียว
มีแต่ว่าคุ้มหนึ่งคุ้มสองคุ้มสาม ตะกี้ก็ตัวนี้ก็ใส่ชื่อบ้านอย่างก็บ้านมันมีวงใจ
แม่มึงร้านของเจ้าหน่อยเด้อป้อนเขา
ใช่
เมื่อกี้เห็นแล้วเอา ไม่
ไม่หลงมันไม่ลืมลืมก่อนนะ
เอาไป
เออกินเองบ่ กินเองค่ะ
ไปนั่ง
แล้วว่า
เพิ่มน้ำ
เจ้าไปกินอยู่บ้านเพิ่นกับเฮากับ
กินมันก็โลไฟโลมันอีกเนาะ
บ่ซินแล้วเพิ่นใส่ใส่เกลือกับใส่น้ำปลา
คือบ้า
คัน
เบิดเลยบ่
คันคันแดงคันเลือด อันนี้เอางัวเผา อันงัวเผาขนาดมันแดงโคตรเขาบ่หากิน
นั่งงาม
งัวเผา
เอางัวปอก
เอองัวเขากะเออ
มานอนที่อ่ะจะให้บ้านจะหมักเป็นมั่ง
ไปเด้อตรงนั้นเด้อ
อ่ากินข้าวเนาะ เม็ดนายใหญ่ กินข้าว ยิ้มดีกว่ายิ้มดีกว่า เฮ้อ มา ไม่มินจ้า
จับมาไว้เนี่ย
มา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 
ไม่มินไม่มิน เอ้า
เด้อแม่มันครบ
แม่มินเสีย
เด้แม่ละคนนี่ดิ
เป็นสดทำมันแล้วแม่
ไปกินข้าวก่อนไปไปกินข้าวก่อน
ร้านไฟห้อนบ่จักนี่
เพราะว่าจะทึกเลย
ทำไม
แป
แน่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 มึงเศร้าขอ
ตาเบิ่ง
อยากนอนเลย
หัวโดนไผหัวโดน
หัวมาโดน
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
ลูก
อาจจะกัด
ใส่
เอาไปไป
กล้ามบ่เบิ้ง
เอาไปไป
อ่า
เสแน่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 มันกัด
เลยมา
เอ้ยอย่า เอามาไปแม่เอเอมันทวงลูกมันเอ
น้อยเอาไปน้อย
มัน
ครบใจเลย
เออมันครบ
มา
ซ้ำนี่นี่เขากระบูมันนี่เฮ้ย
เอานางนี่ผัดหัว
เฮ้ย ซ้ำนี่เขากระบูมันนี่
อืม
อันช่องมันน้อยๆตอนนั้นนะ
ไผสิอุ้มได้อุ้มได้ได้ขนาดไหน อิ่มแล้วบ่
อันนะ
แซ่บบ่ แซ่บ บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ เกี่ยวอยู่ เจ้าบ่เกี่ยวฮะ
เกี่ยวเขายังส่วนนี้ เขาเชโนเจ็ดปะ
เข้ากลางนะ
เขาเชโนเจ็ดปะ
นี่แหละเข้า
คือว่าพวกมามาให้มัน
ยังเกี่ยว เบิดเด้เบิดแล้วแม่
นะบักลา
ไปเอารถลูกเพิ่มมา ไปขับรถไปขับเอารถลูกเพิ่มเลย
ไกลบ่
ไอ้นั่นเงินที่ไปส่ง
บ่นะเนี่ย
เหล่าเพลง
เราแพง เชื่องไว้อยู่ในหัวมันนอน
นะ เบียร์มา ทำทั้งเหล่าทั้งเบียร์
เออ
เรา
เอาบอก
เอาบ่
จะได้ก็เอามา
เอาผู้เดียวได้สั่น
มันดีกว่า
เอาบ่เหล่า
เบียร์มีแต่รับเรื่องแค่นี้เนาะ
ถามไป
เอาต่อไปบ่ได้เลย
ทำหยัง
เอาถามเพิ่นแล้วกินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่อิ่มแล้วบ่
อิ่มอยู่บ่กินข้าว
จนจนนั่งกินดิน
แซ่บ แซ่บบ่เห็นเสียงแห้งแซ่บแล้วเนาะ
กินข้าวกินน้ำกับหยังแต่พี่น้องบอกเพิ่นแหละเนาะเป็นยูทูบเบอร์ได้ได
ลาบซีน
กินลาบซีนหัวเผาพี่น้องเลย
ลาบซีนหัวเผานะพี่น้อง
ใช่จ้ะ ได้รู้ ไปได้เมื่อเกี่ยวกับตัก
ป่า เมื่อไปสิดูเชโน่บ่
สิอยู่พี่บ่
นี่บ่
อยู่กับน้าไผ่บ่
อยู่บ่
อืมขาดแม่บ่ได้แล้ว
บ่ได้ บ่ได้
อือ
นิสัยคือกัน
ยังนี่
เอ้ยไอ้ลูกกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ็ดยังสิฮูสิตา เจ้าบ่เคยเห็นบ่ลูก
มีแต่บีอันนี้มีแต่หายอะไรคนอยู่ป่าอยู่ดง
เด้อเด้อเด้อเอ้ยอยู่ไหน
ให้ลูกไหม
หายเครียด
แน่แน่แน่จ้ะ ก่อนหมู่แล้ว คนจีเลิกของอ้วน
มันจะกินเลยนี่
คน คนนะ คนจีเลิกความอ้วน เออแอเออนะเออน้อยคนจีเลิกความอ้วนก่อนหมู่
กินโยเกิร์ต
สี่เดือน
บ่บ่ได้มา
กูไม่มีเงินซื้อ ชาติเขาเซเว่น
แต่ว่ามันอ้าปากกันนี่นะ
จะเดือนแหละ
สี่
ทำไมลูกเจ็บท้องมันยืนท้องไหน
นี่มีแต่นี่เต็มๆนั่งเด้อแขกนั่งกูเด้อแขก
ผมเนี่ยไปได้ยาเลย
อ่ะได้ ฮัลโหล เอาละบ่เดี๋ยวเออย่างบ่ได้ย่างไป นี่ได้ใกล้ๆนี่เห็นรถอยู่
พอพอ พอมา บ่ตัวนั้น
มันนาง
การยิง
เอาไพ่ฉันจิมาส่ง
เนี่ยรถเพิ่นไปแปลง
ไปเอารถมา
รถหมู่
คนอันนี้ค่ะ
อ่ะ เห็นกินเป๊ปซี่บ่เห็น เอาเป๊ปซี่บ่ลูก
คือเหียนบ่ คือเหียนนะนี่น้อยตู้เย็น
เอาเสื้อสิ
โอ้
นี่มาน้อยตู้เย็น
ป้าป้าลูก
ลงชื่อเห็นคน
พ่อ หนักหัวมัน
เป็นหยัง
คือคือผู้ชาย บาดไห้ต้น
หน้าบ่ได้หวานจักดิ
น้ำลายยังออกไห้
เข้มมาก
ก็หายเมื่อคืนนี่ได้แม่มันเป็นอะไร
เบรกอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อยากเป็นห้องบ่นะผู้ชายนะ
ไอ้ข้าวสุลักเอายังปอดปาก
เออไปถามมันดีตน
อยากกินนมจุกก่อนนมเดียว นะสปอนมันจะไหนมันจะกินบ่แอกกับเพนมอยู่บ่
คือว่าจ้า
มันไม่จอยบอก มือบายขี้ไก่เลียเบิด
สองวงเนาะพี่น้องเนาะ
มาพบ
เลี้ยง สามคน
และห้อยมือยังบอกมันลงมาได้บอก
บอกแล้ว
ลงมา
เพิ่นสิกลับแต่พี่น้อง
ไฟมันหลอดมันขาด
อยู่ไสอ้ายไกลบ่ เออ มาสิไปส่งเจ้า เออ
โอ้ยไก่
<laughs> กลับมื้อหน้า มางานมา เลย อ่ะกลับกลับเพียนเสะ ขอบใจขอบใจ เกือบเข้าหัวแล้วเกือบตันตรงพัก
ตื่นมา
อ่า นี่ละวันนี่ใกล้ๆละวัน สิอยากไปทางไหน
จอดแล้วมันนั่น
เอา
พี่งานอยู่
ตื่นมาจอดเฉียดเก่า
ไอ้กดนะ
บ่บ่ใกล้
โดยโดย โดยโดยโดยได้หลายๆ จะได้ลายอ่ะ เนี่ยบอกก่อนมันยังยาน ใครเดี๋ยว
บอกเลยจะตื่นมาหรือตื่นคน จะตื่นมาหรือตื่นคน
ยานตื่นคนไร แล้วแกเนี่ยมาตื่นมาแล้วเด้อ คนเจ็บก็เพราะเจ็บ
มาเพื่อนมา
บักบอส
บ่มานะมาแปลงมา
แล้วเราจะจักแนมมึงคนมาจักแนม มาจักแนมมึงคนมาจักแนมมึงหมา เอา เขาอยากเราตื่นคนหลายกว่า ยังอยู่
คนยังเราว่าตื่นมา
มาแล้วก็ว่าแกหนาไปแล้วมัน
<laughs>
อ่ะพ่อแม่น้อง
เออคงจะบ่เห็นพอเนาะ
แต่เนาะมื้อนี้ก็บ่มีอะไรพ่อแม่น้องกินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้สเปนก็ขอกขอบขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะเพงตลอดมาเนาะถ้าสะเพงเหตุผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้อง
บ่ได้ได้จับเลยโทรศัพท์
ที่กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะพี่น้องเนาะ
เด้อยู่นี่เด้
สะเพงก็ขอพรหน่อยใส่ให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยในคลิปนี้สะเพงก็ขอกราบสบายดี
เบิดแล้ว